บ้านข่อยอยู่อีสานใหญ่ย้อนปั้นข้าวเหนียว
ยกมือขึ้น ทุกคนยกมือขึ้น พวกแกถูกจับ ข้อหาค้ายาเสพติด
โอ๊ย อะไรกันเนี่ยสารวัตร แห่กันมาเยอะแยะขนาดนี้ ผมทำอะไรผิดหรือไง
และที่ว่าค้ายาเนี่ย มีหลักฐานหรือไง
หลักฐานมีแน่ พวกแกทุกคนเตรียมตัวรับโทษได้เลย จ่าอ้อ
สารวัตรคะ
อะไร
ของในกระเป๋า คือเครื่องประดับค่ะ
แม่บ้านบอกว่าเจอไอ้นี่ครับเฮีย
เจอที่ไหน
ตรงบันไดกับใต้โต๊ะเฮียครับ
มันคืออะไรอะเฮีย
เครื่องดักฟัง ไอเด็กส่งลาบไง มันเป็นสายให้ตำรวจ ผมกับมิสเตอร์จัสตินทำธุรกิจกันเนี่ย มันผิดกฎหมายข้อไหนล่ะสารวัตร
แกเอายาเสพติดไปซ่อนไว้ที่ไหน
ยาเสพติดอะไร อั๊วไม่รู้เรื่อง
แกโกหก
อั๊วจะบอกอะไรให้นะสารวัตร อั๊วไม่ยุ่งกับของพวกนี้หรอก ยาเสพติดมันเป็นของไม่ดีมันบ่อนทำลายประเทศชาติแล้วก็ประชาชน คนอย่างอั๊ว ไม่มีทางทำเรื่องเสื่อมเสีย
อย่านะสารวัตร ตำรวจทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์ ฉันจะแจ้งความเอาเรื่องสารวัตรให้ถึงที่สุด
สารวัตรคะ ปล่อยพวกเขาไปเถอะค่ะ เราไม่มีหลักฐานเราทำอะไรพวกเขาไม่ได้ค่ะ
วันนี้ฉันจะปล่อยแกไป แต่ฉันจะไม่หยุดแค่นี้ ฉันรู้ ว่าพวกแกทำอะไร
ตำรวจอย่างลือ ทำอะไรอั๊วไม่ได้หรอก
พ่อลุง พ่อลุง พ่อลุงแม่ป้า ลูกจอยป้าเจ็บมองไหนพ่อ
บ่เป็นหยังบ่บาลูกกับป้าบ่เป็นหยัง
โอ๊ยลำใจเว้ย เป็นห่วงกันอยู่ได้
มันก็แม่ละติกับพวกกูครอบครัวเดียวกัน
ถ้าแกไม่พอใจฉันจัดการฉันคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวด้วย ปล่อยพวกเขาไป
อย่ามาสั่งไว้ไม่ชอบ
อยากให้หลานกู
นี่คือบทลงโทษของคนชอบแส
แกกำลังเข้าใจผิด ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
โกหก เฮียเขารู้หมดแล้วว่าแกเอาเครื่องดักฟังไปติดไว้ในบ้าน
ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่รู้เรื่อง
จะโกหกอีกเหรอ
อย่าเห็นพวกกูมึงให้ปล่อยพวก
จับมันดีสิวะ
บอกปล่อยมันปะ
พี่โจ๊ก ไอ้โจ๊กอย่าทำอะไรพวกเขาเลยฉันขอร้อง พี่โจ๊ก เอาชีวิตของฉันไปแทน แต่ปล่อยพวกเขาไปซะ คนที่ผิด คือฉันคนเดียว พ่อลุง แม่ป้า กับไอ้จอยมันไม่เกี่ยวอะไรด้วย ปล่อยพวกเขาไปเถอะ ฉันไหว้พี่แล้วนะพี่ ฉันขอร้อง
อย่าไปกราบมันให้เสียมือเลย อย่า
อย่า
นี่
เอา มึงเห็นหลานกูเห็นยังพวกสาดซัวพวกซิ่งหมากัด
ปากดีนักนะอีแก่ สงสัยอยากตายเร็ว พี่โจ๊กอย่าพี่โจ๊กไป พี่โจ๊ก ขอร้องแล้วนะพี่โจ๊กอย่าทำแบบนี้นะ พี่โจ๊ก
เอาเลย
อย่าทำเลยพี่โจ๊ก
มึงอยากยิงกูมึงยิงเลย กูก็ไม่อยากหายใจหัวโลกกับพวกมึง พวกซิ่งหมาเกิด
ข้าวเหนียวทองคำข้าวเหนียวทองคำ เม็ดเดียวก็ทำให้เลือดอีสานมันแล่น